ที่บึงสีไฟเนี่ยทุกปีเลยนะถ้าเป็นหน้าแล้งน้ำจะแห้งขอดมากเลยนะคะคุณและทีนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะท่านก็เตรียมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีนะคะเรื่องของโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูบึงสีไฟค่ะ
ฮะ ใช่ ฮะ
นายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการบึงสีไฟที่อาคารพื้นที่ชุ่มน้ำบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นวาระสำคัญของการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการติดตามการขนย้ายดินจากการขุดลอกคลองนะคะซึ่งผู้แทนจากกรมเจ้าท่าชี้แจงว่าขณะนี้ขนย้ายดินไปแล้ว 1,900,000 กว่าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะคะคิดเป็น
ครับ
86.50% ยังคงเหลือที่จะต้องขนย้ายอีกประมาณแค่ 200,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ200,000 กว่าลูกบาศก์เมตรซึ่งก็จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่
ครับ
8 มกราคม 2565 แขวงทางหลวงชนบทพิจิตรก็จะเตรียมงบประมาณ 2565 ถึง 2566 ประมาณ 70 ล้านบาทเศษซ่อมถนนรอบบึงสีไฟแล้วก็ติดตั้งไฟให้ส่องสว่างทางด้านของชลประทานจังหวัดพิจิตรก็จะเตรียมเติมน้ำเข้าบึงหากหมดฤดูฝนพร้อมทั้งชี้แจงปริมาณน้ำในบึงสีไฟในวันที่ 22 นะคะก็ตอนนี้มีน้ำอยู่ที่12 ล้านลูกบาศก์เมตรทางด้านของอบจ.พิจิตรค่ะก็เตรียมงบประมาณในปี 2565 เนี่ยเขาให้งบมาประมาณ 50 ล้านบาทนะคะปรับปรุงอาคารพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อให้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็อาคารหอชมนกก่อสร้างโรงสูบน้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างสูง 30 เมตรจำนวน 9 ต้นด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำความคืบหน้าของการพัฒนาเป็น smart city ของจังหวัดพิจิตรมานำเสนอต่อไปนะครับ